สมมุติว่าในปี สองพัน คุณกำเงิน หนึ่ง ล้านบาท ไปซื้อหุ้น Microsoft แล้วถือยาวแบบไม่ขายเลย โดยหวังว่ามันจะเติบโตเหมือนทศวรรษที่ผ่านมา แต่เชื่อไหมคะว่า เมื่อเวลาผ่านไปนานถึง สิบสี่ ปี เงิน หนึ่ง ล้านบาทของคุณจะยังคงมีค่าเท่าเดิมเป๊ะๆ แทบไม่ขยับไปไหนเลย เกิดอะไรขึ้นกับบริษัทที่เคยร้อนแรงที่สุดในโลก ทำไมเครื่องจักรผลิตเงินแห่งนี้ถึงหยุดทำงานไปดื้อๆ คำตอบไม่ได้อยู่ที่คู่แข่ง แต่มันซ่อนอยู่ในเสียงหัวเราะของผู้ชายคนนี้ค่ะ นี่คือเรื่องราวของยุคสมัยที่สูญหาย หรือ The Lost Decade ช่วงเวลาที่ Microsoft ชนะศึกในงบการเงิน แต่แพ้ราบคาบในสงครามแห่งอนาคต คุณอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า ในเมื่อตอนจบ อี พี ที่แล้วศาลสั่งประหารชีวิตด้วยการแยกบริษัทไปแล้วทำไมวันนี้ Microsoft ถึงยังยืนหยัดเป็นบริษัทเดียวกันได้ คำตอบคือ ปาฏิหาริย์ในชั้นอุทธรณ์ค่ะ จุดพลิกผันไม่ได้เกิดจากความบริสุทธิ์ของ Microsoft แต่เกิดจากความปากเสียของผู้พิพากษาเจ้าของคดี โทมัส เพนฟิลด์ แจ็กสัน ที่ดันไปให้สัมภาษณ์สื่อแบบลับหลัง โดยเปรียบเทียบบิลเกตว่าเหมือนกับนโปเลียน หรือพวกแก๊งค้ายาเสพติด การกระทำนี้ทำให้ศาลอุทธรณ์มองว่าผู้พิพากษามีอคติและไม่เป็นกลาง จึงสั่งเพิกถอนคำสั่งแยกบริษัททันที Microsoft รอดตายมาได้ราวกับปาฏิหาริย์และจบลงด้วยการจ่ายค่าปรับกับยอมทำตามข้อตกลงบางอย่างแทน แต่หารู้ไม่ว่า แม้ร่างกายจะรอดจากการถูกผ่าตัด แต่จิตวิญญาณของผู้ล่าได้ถูกทำลายไปจนหมดสิ้นแล้ว หลังจากที่บิลเกตก้าวลงจากตำแหน่ง และส่งไม้ต่อให้กับ Steve Ballmer ผลพวงจากการโดนรัฐบาลไล่บี้ทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า chilling effect หรืออาการหนาวสะท้าน ผู้บริหารเริ่มหวาดระแวง ไม่กล้าทำอะไรที่ดุดันหรือเสี่ยงเกินไป เพราะกลัวโดนฟ้องอีก จากบริษัทเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนด้วยวิศวกร กลายเป็นองค์กรราชการอุ้ยอ้าย ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยทนายความ ทุกฟีเจอร์ใหม่ต้องผ่านการตรวจสอบทางกฎหมายจนล่าช้า และความล่าช้านี้เอง คือต้นทุนที่แพงที่สุดในโลกเทคโนโลยี Steve Ballmer คือสุดยอดนักขายหรือเซลส์แมน เขาเก่งมากในการรีดรายได้จาก product เดิมๆ อย่าง Windows และ Office ให้โตขึ้นทุกปี แต่สิ่งที่เขาขาดไปอย่างรุนแรงคือ วิสัยทัศน์ด้านนวัตกรรม ความเจ็บปวดที่แท้จริง ไม่ใช่การที่ Microsoft ตามไม่ทันโลกนะคะ แต่คือการที่พวกเขามาก่อนกาล แต่ดันทำพังคามือตัวเองต่างหาก เชื่อไหมคะว่าก่อนที่โลกจะรู้จัก iPad ถึง สิบ ปี บิลเกตเคยยืนชูคอมพิวเตอร์หน้าจอสัมผัส ที่เรียกว่าแท็บเล็ต พี ซี ด้วยความภาคภูมิใจ เขามองเห็นอนาคตก่อนสตีฟ จ็อบส์ซะอีก แต่ความผิดพลาดเดียวของเขาคือ ความยึดติดกับอดีตค่ะ แทนที่จะออกแบบระบบใหม่ให้ใช้นิ้วสัมผัสง่ายๆ เขากลับพยายามยัดเยียด Windows ตัวเก่าที่ซับซ้อนลงไปในจอเล็กๆ และบังคับให้คนใช้ปากกาสไตลัส จิ้มปุ่มเล็กๆ เหล่านั้น มันคือความพยายามที่จะเอารถสิบล้อมาวิ่งในสนามโกคาร์ท ผลลัพธ์คือเจ๊งยับเยิน และเมื่อสตีฟ จ็อบส์เปิดตัว iPad ที่ใช้นิ้วเลื่อนปรื๊ดปรื๊ดได้อย่างลื่นไหล มันจึงเป็นการตบหน้า Microsoft ฉาดใหญ่ว่า เทคโนโลยีที่ดีต้องมาคู่กับประสบการณ์ใช้งานที่ดีด้วยค่ะ ความผิดพลาดซ้ำสองเกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ด เมื่อสตีฟ จ็อบส์เปิดตัว iPhone รุ่นแรก แทนที่บอลเมอร์จะตระหนักถึงภัยคุกคาม เขากลับให้สัมภาษณ์และหัวเราะเยาะด้วยประโยคตำนานที่ว่า มือถือราคา ห้าร้อย เหรียญน่ะหรอ ใครจะไปซื้อ เสียงหัวเราะนั้นกลายเป็นตลกร้ายที่แพงที่สุด เพราะ Microsoft พลาดรถไฟขบวนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ นั่นคือสมาร์ทโฟน เมื่อรู้ตัวอีกที โลกก็ถูกแบ่งเค้กโดย Apple และ Google Android ไปจนหมดแล้ว Microsoft พยายามจะแก้เกมด้วยการซื้อโนเกียเข้ามา แต่ก็สายเกินไป กลายเป็นดีลที่ต้องตัดหนี้ศูนย์ทิ้งไปหลายพันล้านเหรียญ
ความล้มเหลวไม่ได้มีแค่สินค้าที่ขายไม่ออกนะคะ แต่เบื้องหลังบ้านมันคือหายนะของการบริหารโปรเจกต์ที่มีชื่อรหัสว่า Longhorn ค่ะ ทีมวิศวกรนับพันคน เสียเวลาไป ห้า ปีเต็มๆ กับการพยายามยัดฟีเจอร์สุดล้ำลงไปใน Windows ตัวใหม่ จนโค้ดมันพันกันยุ่งเหยิงเหมือนสายหูฟังในกระเป๋า สุดท้ายไปต่อไม่ได้ ต้องกดปุ่มรีเซ็ต ลบทิ้ง แล้วเริ่มเขียนใหม่เกือบหมด ลองจินตนาการดูสิคะ บริษัทระดับโลก เอาวิศวกรหัวกะทิมานั่งทำงานฟรีๆ ห้า ปี โดยไม่ได้อะไรออกมาเลย นี่คือราคาที่ต้องจ่ายให้กับความไร้ระเบียบ และมันทำให้ Microsoft เคลื่อนที่ช้ากว่าหอยทาก ในขณะที่ Apple กำลังวิ่งด้วยสปีดแสงค่ะ และถ้าคุณคิดว่า Microsoft คิดอะไรใหม่ๆ ไม่เป็น คุณคิดผิดค่ะ ในปี สองพันเก้า ทีมวิจัยลับๆ ของ Microsoft ได้สร้างโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Microsoft Courier มันคือแท็บเล็ต สอง จอพับได้ ที่หน้าตาสวยงาม และล้ำยุคยิ่งกว่า iPad ในตอนนั้นซะอีก วงการสื่อตื่นเต้นกันมาก แต่จุดจบของมันเศร้ามากค่ะ โปรเจกต์นี้ถูกบิล เกตส์และ Steve Ballmer สั่งประหารชีวิต ทิ้งลงถังขยะ ด้วยเหตุผลสั้นๆ แค่ว่ามันไม่มีโปรแกรม Outlook และมันดูไม่เหมือน Windows นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของคำว่ากินบุญเก่าค่ะ ผู้บริหารยอมฆ่านวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลก เพียงเพื่อปกป้องรายได้จาก Windows และ Office เดิมๆ และนั่นทำให้ Courier กลายเป็นได้แค่ตำนานที่ไม่มีจริง ในขณะที่ iPad กลายเป็นเครื่องพิมพ์เงินให้กับ Apple จนถึงทุกวันนี้ ในยุคนั้น Microsoft ใช้ระบบประเมินผลที่เรียกว่า Stack Ranking เปรียบเสมือน Hunger Game ในออฟฟิศที่พนักงานในทีมจะต้องถูกจัดลำดับ ถ้าใครได้เกรด A อีกคนต้องได้เกรด C และคนรั้งท้ายต้องถูกไล่ออก ระบบนี้ทำให้พนักงานเก่งๆ แทนที่จะร่วมมือกันสร้างนวัตกรรม กลับต้องมาแทงข้างหลังกันเองเพื่อเอาตัวรอด คนเก่งๆ ไม่กล้าทำงานร่วมกัน เพราะกลัวอีกคนจะได้ดีกว่า ผลลัพธ์คือ นวัตกรรมตายสนิทค่ะ ในมุมมองของนักลงทุน ช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสิบสี่ คือบทเรียนชั้นครูของคำว่า Value Trap หรือกับดักมูลค่าค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าถ้า Steve Ballmer บริหารแย่ขนาดนั้น ทำไมบอร์ดอาวุโสถึงยอมให้เขานั่งเก้าอี้ CEO นานถึง สิบสี่ ปี นี่คือความย้อนแย้งทางการเงินที่นักลงทุนต้องจดจำไว้นะคะ ในเชิงตัวเลข Steve Ballmer คือปีศาจแห่งการหาเงินค่ะ ในยุคของเขา รายได้ของ Microsoft เติบโตขึ้นถึง สาม เท่า แต่ทำไมราคาหุ้นถึงไม่ไปไหน คำตอบอยู่ที่ค่า P/E ratio ค่ะ กำไรโตก็จริง แต่ความคาดหวังของตลาดลดฮวบ ตลาดมองว่าเงินที่บอลเมอร์หามาได้ คือเงินแก่จากบุญเก่าอย่าง Windows และ Office ที่นับวันมีแต่จะตายลง ไม่ใช่เงินหนุ่มจากนวัตกรรมใหม่ นี่คือกฎเหล็กของ Wall Street ค่ะ Growth Story สำคัญกว่า Current Income ต่อให้คุณรวยล้นฟ้า แต่ถ้าคุณไม่มีอนาคต หุ้นของคุณก็ไม่มีราคาค่ะ หุ้น Microsoft ในยุคนั้นจึงวิ่งเป็นเส้นตรงหรือ Flat Line อยู่ที่ระดับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ดอลลาร์นานถึง สิบสาม ปี ค่า P/E ratio ที่เคยสูงทะลุฟ้า แปดสิบ เท่าในยุคบิลเกตส์หดตัวลงเหลือแค่ สิบ เท่าในยุคบัลเมอร์ ตลาดมอง Microsoft เป็นแค่หุ้นคนแก่ หรือหุ้นสาธารณูปโภค ที่กินปันผลได้เรื่อยๆ แต่ไม่มีอนาคต หรือที่นักลงทุนเรียกว่า Dead Money เงินตายที่เอาไปวางไว้ก็ไม่งอกเงย แต่เรื่องที่ตลกร้ายที่สุดในยุคสมัยนี้ ไม่ใช่ว่า Steve Ballmer มองไม่เห็นอนาคตนะคะ ความจริงคือเขาเห็นค่ะ และเขาเป็นคนเซ็นอนุมัติให้สร้าง Cloud Platform ตัวแรกของบริษัทด้วยซ้ำ แต่ด้วยความที่เขารัก Windows มากเกินไป เขาจึงตั้งชื่อมันว่า Windows Azure ฟังดูแค่ชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าวิธีคิดมันผิด ในสายตาของบอลเมอร์ Cloud เป็นแค่ลูกน้องที่มีหน้าที่ทำให้คนยังใช้ Windows ต่อไป เขาพยายามบังคับให้โลกหมุนรอบ Windows เหมือนในอดีต มันเหมือนกับการที่คุณมีเครื่องยนต์เฟอร์รารี่หรือ Cloud อยู่ในมือ แต่คุณดันเอามันไปติดตั้งไว้บนรถม้าหรือ Windows แล้วหวังว่ามันจะวิ่งเร็ว ผลลัพธ์คือมันไปไหนไม่ได้ไกลหรอกค่ะ และนี่คือโจทย์หินที่ทิ้งไว้ให้ผู้สืบทอดคนต่อไป เขาไม่ได้เข้ามารับมรดกที่สวยหรู แต่เข้ามารับระเบิดเวลาที่ชื่อว่า Windows Azure ที่ต้องรื้อระบบคิดใหม่ทั้งหมดค่ะ จนกระทั่งในปี สองพันสิบสาม แรงกดดันจากรอบด้านทำให้ Steve Ballmer ประกาศลาออกจากตำแหน่ง และเชื่อไหมคะว่า ทันทีที่มีข่าวว่าเขาลาออก หุ้น Microsoft พุ่งขึ้นทันที เจ็ดเปอร์เซ็นต์ราวกับว่าตลาดรอคอยเวลานี้มานาน ในวันที่ยักษ์ใหญ่กำลังจะสิ้นลมหายใจ บอร์ดบริหารต้องเฟ้นหาแม่ทัพคนใหม่ ท่ามกลางตัวเลือกมากมาย ทั้งคนดังจากภายนอก และผู้บริหารระดับสูง แต่สุดท้ายหวยกลับไปออกที่วิศวกรเงียบๆคนหนึ่ง ที่ทำงานใน Microsoft มานานกว่า ยี่สิบ ปี ชายคนนี้ไม่มีบุคลิกของผู้นำที่ดุดัน เขาเป็นคนอินเดีย พูดจานุ่มนวล ชอบอ่านกวี และไม่มีใครรู้จัก หลายคนส่ายหน้าแล้วบอกว่านี่คงเป็นจุดจบของจักรวรรดิ Microsoft แล้วจริง ๆ แต่หารู้ไม่ว่าวิศวกรเงียบๆคนนี้กำลังพกยาถอนพิษขนานเอกติดตัวมาด้วย ยาที่จะมาชุบชีวิตยักษ์ตนนี้ให้ตื่นขึ้นมาอาละวาดอีกครั้ง ยาขนานนั้นมีชื่อว่า Cloud ค่ะ ชายผู้นั้นคือใคร และเขาจะเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรที่เน่าเฟะ ให้กลับมาเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของโลกได้อย่างไร ติดตามต่อใน อี พี ที่ สาม Hit Refresh ค่ะ